สวัสดีค่ะ
อืม
เอ๊ะลิซ่าสวัสดีค่ะกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มากับลิซ่านะวันนี้ไม่ใช่มิกุวันนี้เป็นลิซ่า มานี่ มาคัดแยกเสื้อผ้าค่ะ เป็นเสื้อผ้าของลิซ่า เสื้อผ้าของมิกุ ที่ ไม่ได้ใส่แล้วและยังใส่ได้อยู่นะคะเดี๋ยวจะเอาลงไปบริจาคที่ด้านล่างของคอนโดเนาะเขามีกล่องรับบริจาคอยากให้คนที่ได้ใช้นะคะ
อืม
คนที่จำเป็นต้องใช้นะคะ ได้ใช้ประโยชน์ของมัน เนาะก็เดี๋ยว มีทั้งของผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ทั้งผู้ใหญ่และเด็ก เดี๋ยวจะพับเก็บแล้วก็อันนี้เราซักเรียบร้อยแล้วนะคะ พับเก็บใส่ถุงแล้วเดี๋ยวเอาลงไปบริจาคค่ะ
โอเค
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 แม่
อืม
เอาไปบริจาค
ลิซ่าช่วยมาหน่อยนะคะ โอเค จ้า นี่ เฮ้ย ไหนให้เพื่อนๆดูสิ นี่
สวัสดีครับด้วยมิก
นี่คือสวัสดีค่ะก่อนเมื่อกี้หนูยังไม่มานะ สวัสดีค่ะก้มหัว สวัสดีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สองถุงใหญ่ๆ
อืม
ถุงใหญ่มาก หนักมาก นี่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอาไปบริจาคข้างล่างกันค่ะ
โอเค let's go.
Let's go. โอเค
Miku, are you ready?
เล่น เล่น
โอเค เนี่ยนะคะ เอาเสื้อผ้ามาแล้วจะเอามาบริจาคค่ะ ไปบริจาคข้างล่าง
ป๊าป๊าถือหลังโอ ป๊าป๊าลงถือหลัง แม่ป๊าป๊าลงถือหลัง
เอาเสื้อผ้ามาบริจาคค่ะ เอาต้องถุงก่อนไม่ต้องค่ะเอารวมไป อร่อยนะคะมีสองถุงใช่เดี๋ยวมีข้างใน ลงได้ไหม เย้ โอ้ โอเค นี่แข็งแรง โอเค เรียบร้อย ขอบคุณค่ะ
มิกุ bye bye.
บ๊ายบาย นี่บ๊ายบาย โอเค เรียบร้อย